อยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงา อะไรวะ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 
จัดการ
สวัสดีครับทุกคน
อย่าพึ่ง
โอ้
กูยังไม่ลอยเลยอ่ะ
เร็ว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 
มึงลอยสูงเนี่ยมาลอยข้างหลังกูมา
เออว่ะได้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 
<laughs> พอแล้วไม่พอแล้ว
ได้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 
พอแล้ว เมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย โอ้ยนอ
หามุมหามุม
เอาเลย
อัสซับ
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าเบ็ดตกปลาธรรมดากับเบ็ดตกปลาที่เพิ่มค่าความแรงเนี่ยมันต่างกันจริงๆหรือเปล่า ไปตกปลาโดยที่ ผมจะให้เพื่อนที่ใช้เบ็ดตกปลาที่มันเพิ่มเรตี้เยอะสุดนะ35ไอเดนมึงใช้มึงมีอะไรบ้างอะตอนเนี้ย
นี่
โอเคเดี๋ยวกูใช้ของฟรีแล้วกัน ชวง
ไม่ของกูก็ไม่ได้ อัพเพียเลย
โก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 
ไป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 
ไอ้ปันไอ้ปันนี่ของฟรีเหรอเอาจากไหนอะ
ไปไป ฮะ
ของฟรีเหรอ
ทำ quest
นี่เดี๋ยวกูจะไปทำเฮ้ยอย่าพึ่งดิกูจะทำคลิปสอนเนี่ย
มึงจะถามดิ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับคลิปต่อไปนะครับใจเย็นนะครับทุกคน
โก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  โกโก
go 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 ไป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 ตกปลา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 
โก
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยจบเฮ้ย
พวกนายแหลกกันหน้า กูเห็นมึงวาร์ปได้อะปันเพื่อน
สรุปแล้วไอ้เหี้ยลืมกดอัด หยอกหยอกหยอกอัดไปแล้ว
โอเคจังหวะนี้เราก็จะทำเหี้ยอะไรก็ได้เพราะยังไงปังก็ต้องก่อคลิปอยู่แล้ว
ใช่ ใช่จังหวะนี้คือกอคลิปยาวจะพูดอะไรก็ได้ แต่ไม่ต้องพูดก็ได้ถ้ามึงจะพูดคำพวกนั้นออกมา
หูแม่ง
<laughs>
โว้
เฮ้ย
ว้าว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 
จะเป็นกูได้แต่ปลาเทาอะ
บอบอบอเอ๊บอบอ
โว้
ต้องตกกี่ตัวลืมบอกเลย
50
ไอเนี้ยมึงกระเป๋ามึงเต็มกี่ตัว12ตัวปะ
12
โอเคงั้นเอา12ตัว
ไม่กูว่ามันน้อยไป
100ตัวไปไอ้ดิว100ตัว
50 50
โอเค50 50
50
หิวข้าว
ไปแดก
ฝนมันตกอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบกินข้าวตอนฝนตก
ทำไมอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูไม่ชอบมีอันนี้กูพูดจริงเนี่ย
เรื่องมากไอ้เหี้ยไม่ต้องแดก
โอ้
เออ
เพื่อนกูอิ่มแทนละ
เออ
ขอ แล้วกูต้องไปมิวเสียงออกไอ้เหี้ย
โอเค โอเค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 
อันนี้ตกครบแล้วเหรอ
เยี่ยม
ฮะ
มึงตกครบแล้วเหรอ
กูเหรอ
เออ
อืม
ไม่ครบ
ตึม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 
กูตกได้แค่ 12อ่ะปัน
ตึมตึมตึม
เฮียกู 18แล้วเนี่ย
กู18เอานะ
โคตรไวอ่ะ
ซอฟตี้แฮร์
เชี่ย กูตกได้ swordfish สีแดงสีหายากลองกับ mythic ด้วยไอเบ็ดโง่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เชี่ย พ่อมึงเหอะไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยไอเบ็ดอะไรนั้นกูไม่เคยตกได้ปลาดีๆเลยด้วย กูได้ปลาเท้าอย่างเงี้ย
แล้วกูล่ะ
ขายทิ้งแม่งกูใช้เบ็ดนี้ดีกว่า
ไอ้ปันแล้วเราจะวัดยังไงวะว่าไหนมันดีไม่ดี
อะไรนะมึงพูดว่าอะไรนะ
แล้วเราจะวัดยังไงวะว่าสรุปแล้วไหนมันดีกว่า
สรุปแล้วกูจะบอกว่าสรุปแล้ว ก็สุ่มกันเถอะครับผมมันคือยังไงมันก็ได้ปลาดีกว่าเว้ยมึงได้ปลาเท้ามากี่ตัวกูได้ปลาเท้ามาเกือบหมดอะ
อืม
ไอ้ปันผมชมพู
ไอเนนแม่งจะแต่งตัวอย่างเดียวอะ
อืม
เหี้ยขนกูก็เท่ด้วย
นี่ไงไอ้เหี้ยมึงเป็นเพื่อนเหี้ย
ไม่กูบอกว่ามันก็ดูดีแต่กูไม่ได้บอกให้มันซื้อเหมือนไอ้มาร์กไหม
กติก
อันนี้กูขนาดกูอัพค่า rarity ไว้แบบจำนวนหนึ่งอะนะ
กูอัพอีกทีก็133เพชรอะ
โอ้
นานเลยอะ
ก็เวล17มั้ง
ก็ยังไม่ได้ mythic อยู่ดีอะ เมื่อวานนะกูเพิ่งได้มาตัวหนึ่งอะวันหนึ่งได้ตัวหนึ่งอะวันนี้ยังไม่ได้เลยวันนี้ไม่ได้ไปตกวันนี้ล่าปลาอย่างเดียว
เออไอ้ปันกูรู้แล้วเราจะวัดยังไง
วัดว่า
ขายไงเพื่อน
ใครขายได้เยอะกว่าเงี้ยเหรอ
เออใครขายได้ราคาเยอะกว่าก็แปลว่าป่ามันก็ต้องดีกว่าเพราะเราตกในจำนวนที่เท่ากัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออ
ไอ้เฮียดิวเป็นคนมาทำคลิปแทนกูนะอันจริงแล้วอะ <laughs> กูคิดเฮียไม่ออกกูจะเล่นอย่างเดียวเลยตอนนี้ ตึงตึง
แล้วพอร์ตกูอยู่ไหน ใครเอาของกูไปซ่อนวะ เอ้า หายไปไหน
กูจะครบแล้วนะ50ตัวใช่ปะ
เอ้า เออ50ตัว
41ละ
มึงต้องตก52ตัวไป
ทำไมอะ
โอ้ยเหี้ย ก็ไอ้
อ๋อในกระเป๋ามีสองอันใช่ใช่ใช่
เป็นกระเป๋า เออ เหี้ยสักพักไอ้ปลาสีแดงมึงแดกขา20,000เนี่ย
<laughs> จบไปเหี้ยขึ้นอยู่กับดวง <laughs> สรุป อันนี้ครบแล้วเฮีย ไปจับปลาในน้ำแล้วเฮียนั่น
เออ
เนี่ยเดี๋ยวว่าจะเก็บให้ครบ500,000แล้วไปทำคอนเทนต์เปิดกาชาดีกว่าวะ
กาชาอะไร
กาชาเบ็ดอ่ะ
skin เบ็ดอะนะ
อืม
ใช้เหรียญสุ่มเหรอ
ใช่ใช่5,000 5,000สุ่มหนึ่งรอบ
งั้นก็งั้นก็กล่องธรรมดอะกล่องไหนเนี่ย
กล่องข้างๆอ่ะกล่องที่มันจะมี skin พวก skin แหล่ๆอ่ะที่ไอ้กล่อง 1,000
อ๋อกล่องสีน้ำเงินนะนะ
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้กล่องไม้มันได้แค่สูงสุดก็ได้แค่ epic ไง
เอาแล้วกล่อง ไอ้กล่องน้ำเงินนี่คือมี rate drop เหมือนกันกับกล่องทองเลยปะแต่ว่าแค่ไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่
ใช้ rate ไม่เท่ากันเฉย
rate drop เหมือนกันใช่ใช่ของเหมือนกัน
ๆอ๋อแต่ของแค่ไม่เท่ากัน
อันนึงเสียตังค์อันนึงมันฟรีไง
งั้นมึงก็เก็บมันงั้นมึงก็เก็บสัก100,000อะหมายถึงเพชรอะ
1%ป่ะ โอ้โหยากนะเว้ย quest วันหนึ่งมันได้ วันละแบบ quest ละแบบ10เพชร15เพชรเองอะแล้วมึงต้องเก็บ100,000อะ แต่ถ้าเก็บจากปลาถ้าเลือกตกจริงๆอะไอ้ม้าเคยตกได้เยอะสุดรอบละ300,000อะ
ตกปลานะ
ตกปลาปิรันย่ากับปลาเสือ tiger fish อะแบบเลือกอะแล้วแบบโชคดีเนี่ยแบบโชคดีได้แบบ ทารกแล้วเป็นสีแบบสีแพงๆเงี้ยเออ เพราะว่าเกมเนี้ยไอ้ขนาดปลาตัวเล็กสุดอะปลาทารกอะ โอเค กูตกเพลินไป56ตัวแล้ว เฮียกูชนะมึงแน่เลย
ไอ้ ก็ไปขายกล่องนี้
ไอ้ swordfish แม่งมันเป็น baby อะ
โอ้ยเหี้ย
กูไปขายทิ้งก่อนสี่ตัว
เหี้ยมึงก็จะขายตัวไหนอะตัวล่าสุดที่มึงตกได้อะมึงจำ
หนึ่ง สอง
ซอฟฟิต
ได้ป่ะ
สาม
เอา swordfish ไปขาย
สี่ อ่ะมาดิวมาครบยัง
ยัง
นี่กูไปดูตู้กาชา ไอ้ละไอ้เนี้ย โอ้โห ตู้เพชรแม่งอันนี้วะ1.2% mythic อะแต่ถ้าเป็นตู้เงินมัน0.12%อะ
คืออะไรวะ
เปอร์เซ็นต์ออกอะ 1% กับ
เดี๋ยวดิ
0.12 แต่ว่าเงินมันหาได้เรื่อยๆไง
มัน 1.2%แต่ว่าหน้าตู้มันเขียนว่า10%
ตู้ไหนวะ
โอกาสออกไงโอกาสออก mythic อ่ะ 10% ก็คือถ้ามึงสุ่ม10 รอบอ่ะจะต้องออกจะต้องได้แน่นอน1รอบ
อ๋อโอกาสออก 10%
ถ้ามึงมีหมื่น
ไม่ใช่
โอกาสออก10%แต่ว่าจะได้ skin ไหนต้องสุ่มอีกประมาณหนึ่ง
โอกาสที่มันจะออกอ่ะ ใช่หรอมันไม่ใช่งั้นหรอ
ไอ้หน้าหีทูน่ามันติดเบ็ดกูแล้วมันไม่ยอมขึ้นนะ
52ตัวนะ เนี่ยสู้มึงเอาเพชรไปอัพตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
อัพเลย
ไปอัพความค่าความ rarity ตรงร้านขายหอกอ่ะมันจะมีให้อัพ skill เบ็ดอ่ะ
ไปอัพกระเป๋า500 สเปซ
โอ้ เยอะของกูตอนนี้แค่140เอง ตอนแรกว่าซื้อ175แต่ถ้าซื้อแล้วเงินจะไม่เหลือเลยอ่ะ
แล้วไปไปไป
ขายดีขายดี
ไปไปไป ครับมึงขายแล้วเมื่อเดี๋ยวกูแคปหน้าจอ ว่ากูได้ตังค์เท่าไหร่แล้วก็ส่งให้มึง
อ่า มึงขายอ่ะ
อุ้ย16,000
ใช่เหรอ16,000เหรอ กูขายได้12,000ต่างกัน4,000อ่ะ
ขายได้600
<laughs> ตัวแถมเหรอเป็นตัวแถมเหรอ
เออ
เหี้ย มาเป็นตัวแถมโอเคครับสรุปรวมสรุปคลิปคลิปเร็วคลิปจบเร็วคลิปจบเร็ว โอเคครับสรุปแล้วก็ มันก็ของมึงได้ปลาแบบไหนมั่งนะ ได้ทั่วแบบอันนี้ได้ปลาพวกอันนี้ปะ พวก bluefin tuna ปะที่กูเห็นอะ
ใช่
ของกูได้ปลาเท้าไป10 กว่าตัวแบบเยอะได้เยอะมากอะปลาเท้า
กูได้ของกูได้เฮ้ยของกูของกูของกู
หนึ่งสองสาม สี่
ของกูไม่ใช่ blue อ่ะเป็น green อ่ะ
ห้าหกเจ็ด
มึงเป็น
แปด
greenfin tuna
ได้มาสองตัว ใช่
อ๋อแรนะ
ตกเพื่อนผมตก50ตัวอะไร ธรรมดากับไม่ธรรมดาแค่8ตัวนะครับ
กูได้แบบ common อะ14 ตัว สรุปครับสรุปคลิปครับสรุปครับก็ไปฟาร์มเงินแล้วก็ไปซื้อเบ็ดดีๆนะครับไปสุ่มเบ็ดดีๆ สู้ๆนะครับสำหรับใครที่ฟาร์มตัง โอเคครับคลิปต่อไปก็จะเป็นวิธีการหาเบ็ดอันนี้นะครับ วิธีทำ quest นะครับ อันนี้ไปตกปลาไปตกปลาเอาทำ
ถ้าสั้น
ใหม่
เวลก่อน
มือใหม่ทำได้เปล่า
ถ้าสั้นขนาดนี้ถ้าสั้นแบบนี้มึง
ทำได้
มันต้องเวลเท่าไหร่ถึงทำ quest ได้
เอาไปยัดติ๊กต็อกไม่ได้เหรอ ครับเพื่อน
อะไรนะ อาทีละคนที่
ถ้าสั้นขนาดนี้
ต้องมี ต้องมีเวลทำได้หรือเปล่าเวลเท่านี้ถึงทำได้
ต้องมีเวล 25มั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะมึงลองไปดูตรงบอลลูนอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
แป๊บเดียวกูเวล60อย่างรวดเร็วอ่ะ
มึงว่างอะ
เดือนหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะโอเคครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายปิดคลิปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่